สวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่ 22 มกราคม 2565 ได้เวลาแล้วครับสำหรับการถอนกล้า ต้นนี้ข้าวเหนียวนะครับเนาะ เฮ็ดไว้ให้กิน ข้าวเหนียวนาปรัง ซีพี 888 พื้นที่มีแค่นี้แหละครับนี่ 2 ไร่ เอ้ย 2 งานเศษๆ ไม่ถึง 2 ไร่ 2 งานเศษๆ เหลือจากการถมดิน ถมดินเพื่อที่สิเตรียมทดสอบปลูกองุ่น รู้สึกว่าน้ำอยู่ตะกร้าสิหลายไปหน้อยหนึ่ง เลยสูบออก เครื่องตัดหญ้าเฮานี่นะครับ สูบออกจักหน้อย เพื่อปรับระดับน้ำในการถอนกล้า ให้มันถอนง่ายๆ นี่นะครับ ทดสอบระบบปลูกองุ่น 1 ไร่ แบ่งว่าปลูกองุ่น 1 งานกว่าๆ นะครับเนาะ ตรงนี้ข้างนั้นเป็นนาปรังของเพิ่น เพิ่นหว่านไปแล้ว ปีนี้ของดนาปรังแบบข้าวเจ้างดเลย บ่เฮ็ด ปล่อยเพิ่นเฮ็ด ให้ญาติๆ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดไป ส่วนของผม ขอเฮ็ดข้าวเหนียวไว้กิน ไปกินนะครับเนาะ ซีพี 28 ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็หลังจากฝนตกโปรยปรายนะครับ วันมาฆบูชา 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เป็นวันหยุดราชการก็เลยมีโอกาสได้มาอัปเดต แปลงปลูกข้าวเป็นข้าวดำมือนะครับเนาะ ซีพี 28 ซีพี 28 นะครับ ปักดำไว้ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคมนะครับ บ่หลายครับ อยู่นี่เฮ็ดไว้ถ้ากิน 2 งานกับ 70 ตารางวา ปกติก็สิ 1 ไร่ละ แต่ว่าผมแบ่งส่วนหนึ่งมาปลูกองุ่นที่เห็นโรงเรือนขาวๆ นั่นแหละครับนะ องุ่นสายพันธุ์มาจากอิสราเอลเพิ่น ก็เลยมาเบิ่งซีพี 28 ก่อนครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับหน้ากล้องเป็นกล้องหลังนะครับเนาะ เพราะว่าสิได้เบิ่งการแตกกอนะครับ นี่แหละครับ การแตกกอนะครับเนาะ ของข้าวซีพี 28 ดำตั้งแต่ 23 มกรา นี่นะครับ การแตกกอสิไปสูงที่สุดคือวันที่ 20 กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นก็สิได้หว่านปุ๋ยรับรวงกัน อัปเดตให้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ นั่นแหละวันที่ 20 หว่านปุ๋ยรับรวงได้เลยครับนี่ เพราะว่าการแตกกอมันสิจบแล้ววันที่ 20 นี่ ลำข้าวก็เริ่มสิกลมๆ ขึ้นมาแล้วครับ ลำต้น เริ่มจะกลมแล้วนะครับ เห็นชัดๆ ดูข้างล่างนี่ บ่ค่อยชัดครับ บ่ซูม โอเคครับผม นี่ภาพรวมเนาะครับเนาะ เอาไว้ถ่ายกิน เพราะว่านานหาเก่าขายหมดแล้วบ่เหลือ อัปเดตให้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม โอ้ สวัสดีครับ บัดนี้เกี่ยวกันไปแล้วสำหรับข้าวซีพีตอง 8เนาะครับ เป็นข้าวเหนียว อายุทั้งหมดนี่ นับตั้งแต่มื้อข้าวลงน้ำมาจนฮอดมื้อนี้นี่ 111 มื้อครับ 111 ได้เวลาเกี่ยวแล้วครับนี่ ฮวงก็ขึ้นมาสม่ำเสมอดี สมกับดำมืออยู่ครับนี่ สมเอากับดำมืออยู่ บ่มีโรคบ่มีภัยหยังครับ จากการตรวจสอบแปลง นี่แหละครับ ซีพีตอง 8 ว่ากันว่าเป็นข้าวที่อ่อนแล้วก็นุ่มนะครับเนาะ อันนี้เกี่ยวมือกันไปครับนี่ พนักงานก็เกี่ยวไป อันสองคนนั่นก็นั่งหายใจหายคอเซาผงาบผงาบอยู่นะครับเนาะ นี่แหละครับ ซีพีตอง 8 เกี่ยวมือนะครับ ของแท้ บ่มีจกตาผู้ใดครับ เดิมๆเลย original ฮวงกะตรงดี ฟังผู้เกี่ยวเขาเจ้าว่าฮวงหนักดี ก็โอเคนะครับเนาะ คงจะต้องตากไว้อยู่จักสองสามแดดพุ้นละ ถ้าแดดเอาจั่งซี้ หวังว่าฝนฟ้าคงสิบ่มาเทใส่ เอาให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม